นอกจากนวดและฝังเข็มแล้วในเวลาว่างเนาะค้าพระเจ้าก็มาเห็ดน้ำจุลินทรีสังเคราะห์แสงหรือว่า,าน้ำปุย๋ยสีวาภาพปัาศจากสารเคมีเนะาะวัตถุดิบในการที่เขาออกมาเห็ดนั่นมีคือไข่ไก่แล้วก็กะปิเรีงนัวน้ำปลาสิ่งที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือน้ำฝนแล้วก็กระตุกที่เป็นกระตุกเปาอย่างพลาสติกใสเพราะว่า ยมสติกใส่นี่สามารถเอาไปตากแดดและเ็ให้สังเคราะห์แสงได้ดีเนาะและในการที่เอาไปตากแดดนั่นเราจะใช้เวลาอยู่หนึ่งเดือนเนาะน้ำมันก็จะกลายเป็นน้ำสีแดงแบบนี้พร้อมนำไส้เนาะถ้าว่าเหาเฮ็ดหลายบางตุกมันก็จะกลายเป็นน้ำสีเขียวคือจังซิแต่ว่าทั้งสองสีนี่สามารถใช้ได้คือกันส่วนว่าคุณประโยชน์และการนำไส้ คือ,อน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้เป็นปุ๋ยแบบธรรมชาติเนาะปราจากสารเคมีเขาสามารถเอาไปหดพักพืชต้นไม้ต่างๆแล้วก็สามารถเอาไปดับกินในท่อระบายน้ำเสียตัวอย่างคือท่อ,อระบายน้ำเสียอยู่ในอ่างล่างถ้วยและในตึกอาคารเฮือนซานต่างๆเนาะาวิธีนำไส้ตามอัตราส่วนที่เขาเอาไปหดพัก น้ำจุลินทรีย์สัองคอแสงหรือว่าน้ำปุ๋ย1ลิตรต่อน้ำธรรมดาสามลิตรในการเอาไปหดพืชเนาะถ้าว่าเขาจะเอาไปดับกินหนึ่ตุกนี้เขาสามารถถอกลงเบิดเลยเนาะถอกใส่เบิดเลยาสามารถดับกินได้1อาทิตย์ต่อ1ตุกเนาะถ้าหากว่า,าผู้ใดสนใจเนาะสามารถติดต่อได้ พี่ห้านวดจอมเพชรไต้เนาะบอนอื่นขายทั่วไปแมนตุกหนึ่ง15บห้าหาหาพันแต่ข้าพเจ้าขายเพียงแต่ตุกหนึ่ง10บพันกีบเบอร์โทกรกะศูนย์สอเนาะสองสองสี่ส้าขอขอบใจ